หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีความหวาดเสียว เพราะมีการดึงฟัน โปรดรับชมกับผู้ปกครองเพื่อได้รับการแนะนำ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำการ ยิงฟันทันเดอร์นะคะทันเดอร์บอกแล้วถ้ามันไม่ออกทันเดอร์จะไม่ว่าอะไรแต่เราจะมีเพื่อน เพื่อนร่วมทางเส้นทางการเดินนี้ได้แก่ทันจิโร่ บัต เอาอะไรอีกดี เอาอะไรอีกดี
วูดี้
วูดี้ โอเค วูดี้ เป็นสักขีพยานนะทันเดอร์อย่าเพิ่งเลงมาลูกอย่ามาโดนแม่ คุณแม่ว่าทันเดอร์ต้องการตัวนี้ เอาไหม
ไม่ได้
อ่ะก็ได้โอเคพอยัง พอแล้วนะ
แล้ว หนึ่งสอง
เชือกขาดแต่ฟันยังอยู่ ทันเดอร์เมื่อกี้มันเป็นยังไงบ้างลูกฟันไม่หลุดอะแต่เชือกขาดอะ
จะเจือก
เออเป็นยังไงอะ ทันเดอร์รู้สึกอะไรกับฟันไหมหรือรู้ไม่รู้สึกอะไรเลย
เนี่ย
มันเหมือนแบบโยกแค่เนี้ยเหรอ
เนี่ย อืม
ก็คือเชือกมันหลวมมันมันออกมาจากอะไรมันออกมาจากฟันไงใส่คุณแม่ผูกไม่แน่นพอ ลองอีกทีปะล่ะ
ไม่ได้
ไม่ลองก็ได้นะนอนดีกว่า โอเค take two ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง
ทำอะไรอ่ะ หลุดแล้วเย้ ฮันเดอร์ฮันเดอร์ ดูฟันตัวเองสิคุณพ่อให้ดูอยู่ ทำเป็นค้างให้เขาดูฟันหน่อยครับ โชว์ฟันมาที่กล้องหน่อยสิ โอ้ฟันแรกของทันเดอร์
ไม่ไหวละ
มันเย็นเหรอ
โอเค
ชัยโยชัยโยชัยโย ฟันแรกทันเดอร์หลุดแล้วขอดูฟันหน่อยสิยิงฟันดิยิงฟัน เป็นหนุ่มแล้วว่า ทันเดอร์เป็นหนุ่มแล้วครับ ฮัลโหลฮัลโหล สติลอยไปไหนลูก
อะไร
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ไม่ได้
ไม่ใช่อร่อยอะไรล่ะ
ดีใจ
ดีใจอ๋อแล้วตอนที่คุณคุณพ่อดึงเป็นยังไงบ้าง เจ็บเหรอเจ็บขนาดไหนหนึ่งถึงสิบ
ไม่ค่อยเจ็บมาก
ไม่ค่อยเจ็บเหรอเรารู้สึกยังไง
ไม่ค่อยเจ็บมาก
มองแม่สิลูกมองอะไรเหม่อลอยอยู่นั่นน่ะฮะ หึ
อืม
หึ
อืม
หนึ่งถึงสิบเจ็บขนาดไหน
อืมห้า
ห้า เหรอก็ไม่ค่อยเจ็บสิ
สรุปแล้วธันเดอร์ได้ฟันซี่แรกของธันเดอร์มาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ในฟันอันหน้า
เจอกันนั้นหน้า บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะทำการเก็บฟันแล้วนะครับ
จะวางแล้วมันต้องเก็บอันไหนอ่ะ
เนี่ย ฟันล่างฟันบน
นี่เหรอ
อือฮึ ธันเดอร์คิดว่ามันเป็นฟันซีกไหนก็เก็บอันนั้นนะ
ให้จะฟันจิกนี้
โอเค
หนึ่งสอง
ซีกแรก เย้เย้ bye bye
บ๊ายบาย